ไหลออกมาเลยเห็นน้ำไหลออกมาจากในหัวลูกสูบครับเห็นเลยนะครับ
ครับน้ำ
พี่ต้นครับตกลงเราอัดแล้วเป็นยังไงครับ มีน้ำเข้าสูบ3อยากชมจังเลยอ่ะกล้องเอาไปเก็บยัง เอานี่ครับผมคันนี้เราอัด test นะครับเราใช้เครื่องตัวอัด test นะครับผมอัด test ด้วยแรงดันนะครับจะเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับผมเราเช็คออกมาแล้วนะฮะในสูบ3นะครับมีน้ำไหลเข้าไป นะฮะคันนี้มีอาการน้ำหายเครื่องร้อนใช่ไหมครับมีอาการน้ำหายเครื่องร้อนแต่เช็คภายนอกไม่มีที่รั่วนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ลูกค้าฟังหน่อยเร็วมาเป็นยังไงนะอาการนะครับ
คันนี้ ลูกค้าแจ้งว่ามีความร้อนครับความร้อนขึ้น
ความร้อนขึ้นแล้วก็น้ำหาย
ครับ
น้ำหายครับผมครับแล้วเบื้องต้นเช็คเป็นยังไงนะครับ
เช็คดูแล้วภายนอกไม่มีที่รั่วครับ
ครับภายนอกไม่มีที่รั่วครับผมครับก็เลยทำการเช็คดูภายในครับเช็คยังไงครับภายในเนี่ย
ครับ ใช่ครับ โดยการอัดน้ำเข้าไปครับ
อัดน้ำนี่ครับอัดที่หม้อน้ำนะครับโดยการเพิ่มแรงดันที่น้ำนะฮะแล้ว
ท่อหัวเทียนครับ
ถอดหัวเทียนนะครับตัวนี้เราถอดหัวเทียนออกมานะครับตอนนี้เราถอดหัวเทียนออกจากรูห้องนะครับนี่ฮะเช็คเราถอดเข้าถอดตรงนี้นะครับแล้วเราก็ถอดหัวเทียนออกแล้วเราใช้
กล้องส่องครับ
กล้องแหย่เข้าไปนะครับกล้องแหย่เข้าไปดูจะเป็นกล้องงูมองเห็นหัวลูกสูบเลย
ครับในรูหัวเทียน
ในหัวลูกสูบสูบที่1แหย่เข้าไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหัวลูกสูบครับปกตินะครับสูบที่2
12ก็หัวใจมีคราบอยู่ครับ
มีคราบบางๆนะครับพอสูบ 3ไหลออกมาเลยเห็นน้ำไหลออกมาจากในหัวลูกสูบครับเห็นเลยนะครับ
ใช่ครับ เยอะเลย ครับน้ำเยอะ ครับ
คือทำไมเราต้องดูทุกสูบนะครับเราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับอธิบายนิดนึงนะครับถ้าเราเห็นทุกสูบมีน้ำเยิ้มๆมันอาจจะไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่
ครับ
เราเห็นสูบที่3นี่เห็นมีคราบน้ำเลยนะฮะพอสูบที่4ก็
ทุกสี่ยังแห้งๆครับ
แห้ง แห้งๆนะครับผมก็ไม่มีนะครับแปลว่าหลักฐานชัดเจนนะฮะแหย่กล้องเข้าไปนะฮะเห็นน้ำออกมาเลยครับแปลว่าคันนี้ปะเก็นฝาสูบน่าจะรั่ว
ใช่ครับ
น่าจะรั่วแต่ฝาโก่งไหมยังไม่รู้นะครับเพราะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรากำลังขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการรื้อฝาสูบ